ให้ผีทายผีว่าผีกลัวอะไรนะฮะ เริ่มค่ะ Pennywise the Clown กับ The Headless Man Pennywise the Clown เออ <laughs> ต่อไปนะ Pennywise the Clown กับ Chucky กลัวอะไร Chucky <laughs> ต่อไป Chucky กับ Annabelle กลัวอะไร กลัว Chucky เธอ <laughs> ต่อไป Chucky นะกับ Edward the Vampire Chucky จริงเหรอ <laughs> ไม่กลัวใครเลยนะเธอกลัว Chucky จังเลยอ่ะเธอนะนะครับแต่ว่า Chucky นะกับ Bloody Mary ใครเอ่ย ในกระจกมันจะโผล่ออกมาว้าอย่างงี้นะเออ Chucky โอเค Chucky ไม่เลือกใครเลยเธอเดี๋ยวก่อน Chucky ชนะแล้วครับอย่างเงี้ยนะครับต่อไป Chucky กับ The Nun The Nun.